สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องช็อตแมลงอย่าเรียกว่ายุงดิ มันช็อตแมลงได้ด้วย ก็แน่นอนครับ ปัญหาช่วงนี้สำหรับบ้านผมนี่คือยุงนะครับ ยุงเยอะมากนะครับ แล้วมันก็กัดตัวเล็กผมนะอย่าเรียกตัวเล็กดิ ปีนี้6 ขวบแล้ว <laughs> ลูกสาวผมนะครับ ผมก็เลยเฮ้ย วันก่อนไปโลตัสนะครับ ที่อำเภอ ก็เลยเจอไอ้เครื่องหน้าตาแบบเนี้ย ช่วงอยู่ในโลตัสอะเสียงมันดังดีมากเลยนะปุ๊บปะปุ๊บปะจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดจัดเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันต้องใช้งานได้ดีแน่เลยขนาดโลตัสไฟสว่างๆอะมันยังช็อตยุงช็อตแมลงได้แบบตุ้มตามเลยนะ ผมก็เลยเฮ้ยกลับมา search ดูเขาบอกว่าเครื่องมันไม่ได้แพงมาก เครื่องนึงมัน400-500น่าลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ก็เลยได้เจ้าเครื่องนี้มาที่ Lazada นะครับ ตัวนี้ 470 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค เรามาแกะกันเลยนะครับ ก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ เมื่อช็อตยุงได้เยอะแล้วก็ถอดปิดสวิตช์ถอดปลั๊กแค่นี้ครับ ตัวเครื่องทำงานแค่นี้จริงๆ เนี่ยขนาดตอนรีวิวตอนนี้ยังมีแมงวันบินเลยนะเนี่ย เดี๋ยวได้สั่งเวยเครื่องช็อตยุงผมอะโอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น โซ่คล้องครับ โซ่คล้อง เผื่อใครแบบ ตรงเนี้ย เอาไปห้อยนะครับ เนี่ยมันจะมีหูเกี่ยวสองข้างตรงนี้นะครับ นี่ น่าจะเป็นโซ่คล้องนะครับ แล้วก็มีนี่ อ๋อ มีอะไรครับ นี่เขาบอกว่า คือถ้า เครื่องมันหมดอายุอะเนี่ยสั่งซื้ออะไรที่ไลน์ตัวนี้เขาได้นะ โอเคก็ยังดีอะ ก็ยังอุ่นใจว่ามันมีอะไรอะเนาะ ตัวหลอดอะผมดูแล้วมันน่าจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ คือหลอดมันจะปล่อย เท่าที่ผมอ่านนะ หลอดมันจะปล่อยเฮิร์ต นะครับ ที่มันล่อยุงนะครับ ไม่ใช่แค่สีนะครับ เขาเรียกว่าย่านความถี่สีที่ยุงและแมลงชอบนะครับ ตัวเนี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าหลอด LED สมัยนี้ทำได้หรือยังนะ ย่านความถี่สีเนี่ย นะครับ คือตัวตะแกรงเนี่ยมันจะมีกระแสไฟนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามจับตะแกรงนะครับ แล้วก็ห้ามเอาของที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าเนี่ยมาเขี่ยตะแกรงตอนที่ยังเสียบปลั๊กอยู่นะ ห้ามเลยนะครับ มันอันตรายนะ ตะแกรงตัวในนี่นะ เพราะว่าตะแกรงตัวนอกเนี่ยเป็นตัวป้องกันหลอดเฉยๆนะครับ ตะแกรงตัวในเนี่ย ก็คือเป็นตัวที่ ป้องกัน นะครับไออะไรที่มันไปกระแทกหลอดแตกนะ เพราะมันเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ธรรมดานะ ตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตามที่เขาบอกนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถาดรองยุงนี่นะครับ นี่ ไอ้ถาดรองยุงเขาเนี่ยมันใส่ตรงไหนตรงนี้ นี่ครับ ใส่ลงไปตรงนี้ ถาดรองยุงเขา นี่ครับ ประมาณนี้นะ ผมเดาๆว่า ก็โอเค น่าจะเรียบร้อยนะครับ ขอดูตามภาพหน่อย ใช่ใช่ ประมาณนี้ เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้ครับ ก็มีถาดหนึ่งอันอยู่ข้างในนี้ นะครับ ยุงมันก็จะหล่นลงมาที่ถาด นะเวลาคุณใช้คุณก็ถอดปลั๊กออก แล้วก็ทำความสะอาดตรงถาดรองนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องลองดู เอาท่านอนด้วยกันเนาะ คงไม่บึ้มนะ โอเคเปิดเครื่องดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นไฟล่อแมลงประมาณนี้นะครับ คือถ้าเปิดเครื่องแล้วอย่าไปแตะตรงตะแกรงนะอันตรายนี่ปิดสวิตช์ปิดเปิด แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูทิ้งไว้1คืนแล้วเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่ามันดักยุงดักแมลงได้จริงไหมเพราะชั้นล่างบ้านผมเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะนะครับเยอะมากเดี๋ยวเราดักดูกันสัก1คืนแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ
ครับ อันนี้มาดูผลงานกันนะ ผมเปิดแต่เมื่อคืน ตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เปิดตั้งแต่6 โมงเมื่อคืน แล้วก็วันนี้ก็6 โมงเช้าของอีกวัน ก็มีเสียงช็อตอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามากหรือน้อยเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราปิดเครื่องแล้วดูกัน เอาตะแกรงออก ถอดปลั๊กก่อนนะเพื่อความปลอดภัย โอเค แล้วก็หยิบตะแกรงมาดู ก็มีนะครับ ก็มี มดก็มา ใช่ แล้วก็มีที่ติดอยู่บนตะแกรงด้วยนะครับ เนี่ย ก็ใช้งานได้จริงนะ ผมนั่งเปิดอยู่นั่งอยู่ก็มีเสียงช็อตอ่ะ เนี่ย มันมีที่ไม่ลงตะแกรงก็เยอะอยู่นะครับ พวกแมลงตัวอื่น โอเคนะ ใช้ได้จริงนะครับ มันก็ล่อยุงมาจริง ล่อยุงล่อแมลงมาจริง เนี่ย ล่อมดด้วย ระวังมดให้ดีนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย